คลิปนี้ช่างซ่อมผ้านะคะ จะเอาวิธีการใส่ซิปฟันเหล็กกับเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ เสื้อ เสื้อวอร์ม เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อกันหนาวนะคะ ที่เขา เป็นลักษณะแบบ ไม่มีซิปมานะคะ ใส่แบบสวมหัวนะคะ ลูกค้าต้องการให้มาใส่ซิปข้างหน้า วิธีนะคะ เราก็ไปหาซื้อซิปนะคะ วัดความยาวเนี่ย ที่เราต้องการใส่ไปตัวนี้ลูกค้าอยากได้ด่วนก็เลยใช้ลูกค้าไปซื้อซิปมาให้นะคะ ซื้อซิปมาให้ตัวนี้เราก็คิดเฉพาะค่าแรงนะคะ ค่าแรงก็ประมาณแปดสิบบาทถึงร้อยหนึ่งนะ ก็วัดเนี่ย อันนี้ลูกค้าไปซื้อมารู้สึกจะสั้นกว่า นิดนึงแล้วนะ ปกติเราต้องซื้อให้ให้ยาวกว่านะคะ เผื่อผ้ามันยืด แต่ถ้ามันยาวกว่าเราสามารถดึงได้ แต่ถ้ามันสั้นกว่านี่มันมันไม่ได้นะคะ วิธีก็คือนะคะ ตรงนี้เป็นฮูดเราก็เลาะออก เลาะออกให้แยกนี้ก่อนเลยนะ เขาเป็นฮูดแต่มีรอยต่ออยู่ข้างหน้า ถ้ามันไม่มีเราก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับแขนนะคะ แขนข้างหนึ่ง ยัดเข้าไปในข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาจับตะเข็บข้างนะคะ กัดไว้ให้มันตรงกัน เพราะว่าไม่เราไม่กัดเดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเราแบ่งกลางหน้าเนี่ย มันจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วเราก็ จับเส้นที่มันมีเนี่ยเนาะ อันนี้เป็นแขน slope ก็จับให้ตรงกัน เอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะ กัดให้มันตรงกันนะ แล้วก็จับไล่ผ้านะคะ ไล่ผ้า ตกลงมาให้มันเป็นแบบเนี่ย เสื้อเขา ดีด้วยเนาะ เราก็บอกเขาว่า ต้องผ่าตรงนี้นะ เขาก็บอกเขาโอเค เขายอมรับ ยอมรับได้เนาะ เพราะว่าอยากใส่ ก็ผ่าลงมาเลย เราก็ใช้ชอล์กนะคะ ติ๊กไว้ก่อน ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ใช้ชอล์กติ๊กไว้ก่อน ติ๊กตรงที่เป็นสันทบ พอติ๊กเสร็จแล้วก็ ถอดเข็มหมุดต่างๆที่เรา กัดไว้ออก ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะ จะมาดูเส้นที่เราติ๊กไว้นะ เส้นที่เราติ๊กไว้นะคะ มาดูว่ามันจะตรงไหมนะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ปากกระเป๋ายังไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ ที่เราวัดไว้เมื่อกี้ เราก็ต้องมาดูแบ่งปากกระเป๋าให้เท่ากันนะคะ อันนี้ปากกระเป๋าก็เป็นเก้านิ้วครึ่ง เก้านิ้วครึ่งก็ ผิดเพี้ยนนิดหน่อยนะ ตรงนี้นะ เช็คดูก่อนนะคะ ตรงนี้แปดนิ้วสามกระเบียด อันนี้เก้านิ้วไม่เท่ากันแล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้มีอาการคือไม่เท่ากันแล้ว พอเราได้แล้วนะคะ เราก็ใช้กรรไกรของเรานะผ่าเลย ผ่าให้แยกออกมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ เราเอาไปโค้งนะคะ ไปโค้งริม โค้งริมให้เรียบร้อย ถ้าเราไม่มีจักรโค้ง เราก็ไม่ต้องโค้ง เราสามารถใส่ไปได้เลยนะ ก็ซิปมาวางอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดูวิธีการเย็บกันเนาะ พอเราโค้งมาแล้วนะคะ เราก็เอาซิปนะคะ ซิปยาวนะคะ มาเอาหัวซิป เอาด้านหัวซิปนะคะ เอาด้านถูกคว่ำลงกับตัวเสื้อ อ่า อันนี้ช่างไม่ได้โค้งนะคะ แต่ แต่ว่าถ้าจะโค้งก็ได้นะคะ แล้วก็เอาหัวซิปนะคะ ต่ำลงมานิดนึง ต่ำลงมาจากขอบคอหน้า นิดนึงนะคะ ตัวนี้เราเช็คดูก่อนได้นะคะว่าเราจะเอาพับหัวซิปก่อนแล้วก็เย็บแปะลงไป หรือว่าเราจะเอาไว้ยาวๆก่อนแล้วเรามาพับทีหลังนะคะ อันนี้เราเช็คดูก่อนได้เพื่อความสวยงามนะคะ เสร็จแล้วให้ ให้ซิปใหญ่กว่า ให้ซิปใหญ่เลยตัวเสื้อนะคะ ใหญ่เลยตัวเสื้อหมายถึงว่าให้ตัวเสื้อหายเข้าไปในปีกซิป แล้วเราก็ ผลักผ้านะคะ ผลักผ้าเข้าไปในตีนผีนะคะ ใช้ตีนผีอะไร ใช้ใช้ตีนผีธรรมดาหรือใช้ตีนผี อันนี้ก็ได้นะคะ ข้างเดียวหรือว่าขาตะเกียบก็ได้ ขาตะเกียบคือร่องเล็กแบบนี้นะคะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะ เนี่ยร่องเล็กแบบนี้นะคะ ในขณะที่เราเดินจักรนะคะเราผลักผ้าเข้าไปเรื่อยๆนะคะผลักผ้าไปก็ดึงดึงซิปมาหาตัวเราผลักผ้าเข้าไปในจักรแต่ดึงซิปเข้ามาหาตัวเรา เช็คให้ท้ายเท่ากันพอดีนะคะ พอเราเย็บได้หนึ่งข้างแล้วนะคะเราก็ เอาซิป ที่เราถอดออกมาใส่ไว้เหมือนเดิม ซิปแบบนี้เขาจะขายนิ้วละบาทหรือสองบาทนะถ้า ยี่สิบกว่า นิ้วมันก็จะแพงนะคะรูดไปให้สุดนะคะทีนี้เราจะมาเช็คเช็คนะคะเช็ครอยต่อรอยต่อของอ่าคอ อะไรคอฮูดนะคะเนี่ย เช็คขีดไว้อย่างนี้นะคะขีดล่างขีดบนนะคะ ตรงกระเป๋านะคะกระเป๋าที่เราตัดออกนะคะติ๊กไว้ขีดล่างขีดบนนะคะ แล้วก็ตรงก้นซิปที่เป็นซกนะคะแล้วก็ขีดล่างขีดบนว่า ว่าเราจะใส่ตรงไหนเดี๋ยวเขาจะต้องมาตรงกันนะคะ เราไม่ต้องไปวัดเช็คตั้งแต่ทีแรกนะคะมันเสียเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีเราเวลาเราเย็บไปเนี่ยเนื้อผ้ามันยืดในขณะที่เราเย็บมันก็จะมีปัญหา ถ้าเรามาเช็คที่หลังเนี่ยมันอีกข้างหนึ่งมันถูกล็อกไว้แล้วนะมันก็จะจะง่าย พอเสร็จแล้วเรามาเข้าข้างนี้นะคะเราก็เอาเนี่ยตูดซิปนะคะวางให้ชน ให้ชนเหมือนข้างเมื่อกี้ที่เราเย็บมา แล้วเราก็วางลงไปรอยติ๊กของเราก็จะอยู่ตรงรอยต่อนะคะ รอยที่เราติ๊กช็อกไว้เมื่อกี้ ใช้เข็มเบอร์อะไรเราใช้เข็มปกตินะคะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นเบอร์สิบ สิบสามหรือเปล่านะไม่ไม่ใช่เบอร์สิบเอ็ดละเพราะว่าสิบเอ็ดหักไปเมื่อวานแล้วนะเข็มหมด การที่เราไม่เนาแล้วก็ไม่ ไม่กัดเข็มหมุดเพราะว่าเราจะใช้มือเรานะคะดึงผ้าผ่อนผ้าตลอดเวลาเราก็เลยไม่ เนี่ยแล้วเราก็มาจับนะคะว่า ตรงปากกระเป๋าที่เราติ๊กไว้เท่ากันหรือเปล่า เพราะว่าเราต้องจับอ่าผ้าเนี่ยผ่อนหนักผ่อนเบาตลอดเวลาเราเลยเลยไม่สามารถที่จะมากัดเข็มหมุดหรือว่า อ่าเขาเรียกอะไรเนาไว้ได้นะคะ ผ้าวอร์มผ้าขุดขนมันจะยืดง่ายนะคะมันจะถีบตัวง่ายกับซิปเวลา ถ้าเราผ่อนผ้าไม่ดีเวลาเราใส่เนี่ยซิปมันจะเด้งเด้งเด้งเป็นคลื่นๆนะคะแต่ถ้าเราผ่อนผ้า โอเคซิปมันก็จะไม่เด้งนะคะเนี่ยแล้วเราก็มาเช็คตรงคอนะคะเช็คตรงคอตรงที่เราติ๊กไว้เส้นเนี้ยเส้นรอยต่อนะคะว่ามันตรงกันหรือเปล่า ถ้าเราผ่อนผ้าพอดีนะคะมันจะได้อ่าเป๊ะๆของเขาเลย แต่ถ้าเราลืมจังหวะมือที่จะผ่อนผ้า กับดึงซิปเนี่ยมันก็จะมีการแบบถีบตัวออกนะ พอเสร็จแล้วนะคะเรายังไม่คิ้วยังไม่ทำอะไรเราก็มาเช็คดูว่า ไอ้ที่เราเข้าซิปมาแล้วเราก็ติ๊กไว้เนี่ย มันตรงกันหรือเปล่านะคะ ใส่ซิปคืนกลับไปให้ลูกค้า เช็คดูนะคะตรงนี้เท่ากันไหมนะคะ ตรงปากกระเป๋าเท่ากันไหม รูดขึ้นมานะคะตรงคอเท่ากันไหมแบบนี้นะคะเนี่ย เขาก็จะเท่ากันนะคะ ทีนี้เมื่อเขาเท่ากันแล้ว เราก็จะเดินคิ้วนะคะ เดินคิ้วข้างบน ไอ้ขณะที่เราเดินคิ้วเนี่ย จักรมันก็จะมีอาการถีบเหมือนกันนะคะเพราะว่าผ้ามันหนา เราก็ใช้กระดาษนะคะมันรอง กระดาษรองนี่มัน มันรองไป ข้างๆเข็มนะไม่ได้ไม่ได้รองแบบว่าเข็มเย็บโดนเย็บไปด้วยนะ ตรงสกรีนนะคะตรงสกรีนเนี่ยเวลา <coughs> เวลาตีนผีเราเดินมาเนี่ยมันจะเหนียวมีความหนืดมีความเหนียว ใช้กระดาษรองนะคะ มือเราต้องเก่งช่วยนะคะต้องเก่งช่วย ช่วยจับทั้งกระดาษทั้งมือช่วยกันหมดทุกอย่างเลยนะ เพราะว่ามันหนืดมันเหนียวอ่ะ ถ้าเลาะแล้วก็จะเป็นรูนะรอยสกรีนรอยผ้าหนังผ้าอะไรเนี่ย ผ้าหนังผ้าสกรีนเวลาเราเย็บมาแบบนี้แล้วเราเลาะออกนะคะมันจะมีรู รูที่แบบแก้ไม่หาย คิ้วหนึ่งตีนผีเราก็ใช้ตีนผี ชนผ้าเลยนะ ไม่ต้องไปเล็งอะไรแล้วใช้ตีนผีชนผ้าเลย ตรงหัวซิปนะคะตรงหัวซิปเราพับเข้ามาด้านผิดนะคะ พับเข้ามาด้านผิด แบบนี้ นะพับเข้ามาแล้วเราก็ พับอีกทีนึงนะคะพับที่เราจะคิ้วอีกทีนึงเขาก็ซ่อนตะเข็บหัวซิปนะคะอยู่ข้างใน มันชอบเด้งออกเราต้องจับมันให้ พับเข้าไปให้หนักๆให้แน่นๆเลยนะคะไอ้ตรงหัวซิปอะ แล้วก็ระวังตรงรอยต่อนะคะรอยต่อที่เมื่อกี้ที่เราเช็คให้ตรงกันเวลาเราคิ้วบางครั้ง มันถีบผ้าออกมาแล้วมันจะไม่ตรงนะคะ คิ้วแล้วนะคะตรงหัวติ๊บที่เราพับก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเนี่ยมันก็จะไม่มี เราก็ทำอีกข้างนึงให้เหมือนกัน อีกข้างนึงเราจะเริ่มจากหัวซิปก่อนใช่ไหมคะเนี่ยหัวซิปนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นไม่ชัดนะคะเนี่ย เปิดอยู่อย่างนี้นะ เรากางนี่ออกก่อนนะคะแล้วเราก็พับลงแบบนี้พับลงแบบนี้ เราก็พับมาอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ ถ้ามันพับไม่อยู่เย็บก่อนเย็บล็อกไว้ก่อนนะคะ บังคับให้พับแล้วยังพับไม่อยู่อีกเย็บมาเลย พับเย็บกดไว้อย่างนี้เลยนะแล้วก็พับมาอีกทีนึง ส่วนมากเวลาเย็บกดไว้เลยแบบนี้มันจะแบบบีบเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้ก็จะไม่ค่อยทำ พอพับอีกทีเราก็ เย็บลงมาเลยนะคะ ตรงนี้มีความหนานิดนึงเราก็ช่วยจักหมุนนิดนึง เวลาเราเย็บนะคะอย่าให้ผ้าเนี่ยห้อยลงไปที่จักรมันจะมีความหนักและถ่วงลงไปนะคะเราต้องยกผ้าขึ้นมาไว้บนจักร มือใหม่นะคะอย่าปล่อยให้ผ้าห้อยล่องแร่งนะคะถ้าห้อยล่องแร่งน้ำหนักของผ้ามันทิ้งลงไปที่จักรมันจะทำให้ผ้า ยืดหยุ่นแล้วเราก็เย็บยาก จะต้องยกขึ้นมาให้หมดนะคะจะเย็บ งานเป็นตัวหรือว่าเย็บงานซ่อมก็เหมือนกันนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะทีนี้เราก็มาเช็คอีกทีนึงนะคะ เช็คอีกทีนึงว่า เวลาเราคิ้วเสร็จแล้วตะเข็บมันตรงกันเหมือนครั้งแรกหรือเปล่านะคะ ตะเข็บมันก็จะตรงกันแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะตรงคอตรงกันนะคะตรงกระเป๋าตรงกันนะคะอ้าวตรงโคนล้ำกันนิดนึงนะตรงโคนล้ำกันนิดนึงไม่เป็นไรเพราะว่ามันถูกตัดแล้วเนื้อผ้าหายไปนะคะเนี่ย พอด้านในด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านในก็จะเป็นปีกซิปอย่างเดียวจะไม่เห็นเนื้อผ้าที่เราไม่ได้โค้งนะคะมาออกมานะเนี่ย ถ้างานที่เขาใส่ซิปมาตั้งแต่ที่แรกเขาก็จะมีสาบปิดซิปเนาะแต่ทีนี้เขาไม่ได้ใส่มาตั้งแต่ที่แรกเราก็ทำได้แค่นี้นะคะวิธีใส่ซิปเสื้อ เสื้อแจ็คเก็ต มาดูกันว่านะคะซิปที่เราใส่ไปนะคะซิปที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะมีการเด้งไหมนะคะถ้าเราผ่อนผ้าไม่ดีนะคะเนี่ยเวลาเราวางซิปแบบนี้ลงลงแบบนี้ใช่ไหมเขาจะเด้ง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 ขึ้นมาเป็นแบบขึ้นๆแบบนี้นะคะแต่ทีนี้ เราผ่อนผ้าพอดีนะคะซิปก็จะแนบนะคะวางลงแบบนี้ก็จะแนบแบบนี้นะเนี่ยวางแบบไหนก็จะแนบนะ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย เนี่ยมันจะเด้งอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ถ้าแบบเนี้ยถือแบบเนี้ยถือว่าไม่เด้งนะคะแต่ถ้าเด้งมันจะเด้งขึ้นมาให้เห็นเลย ก็จะมีเท่านี้นะคะวิธีการใส่ซิปนะคะผ่าเสื้อ คอกลมใส่ซิปกันไปเลยนะคะก็มีแค่นี้แหละ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราได้นะคะ ขอบคุณ